ครับ ท่านผู้ชมครับวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุลราชกุมารนั้น พระสงฆ์นิกรชาวไทยทั่วทั้งประเทศครับได้น้อมนำกันทำกิจกรรมที่ดีถวายพระองค์ท่านเสมอมา และในวันนี้ก็เช่นกันครับที่จังหวัดนครพนมของเราถือว่าเป็นการปฏิบัติพร้อมกันทั่วทั้งประเทศคือการจัด โครงการเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุลราชกุมารที่วัดสว่างสุวรรณารามซึ่งมีทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านอนุกูลตังคณานุกูลชัยและภริยาท่านมารยาทตังคณานุกูลชัยประธานฝ่ายฆราวาสและประธานฝ่ายสงฆ์คือพระเดชพระคุณท่านพระบวรปริยัติกิจรองเจ้าคณะจังหวัดนครพนมและเจ้าวาดวัดสว่างสุวรรณารามซึ่งมีบรรดาพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมได้ไปร่วมในพิธีเป็นจำนวนมากครับ วันนี้ครับเป็น งานที่สำคัญที่พระสงฆ์นิกรชาว นครพนมของเราจะได้จัดงานที่สำคัญอย่างยิ่งเนื่องในวันพระราชสมภพของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุลราชกุมารครับ เดี๋ยวถ้ายังไงความเป็นมาอย่างไงเนี่ย ผมจะได้ขออาราธนาพระเดชพระคุณพระบวรปริยัติกิจครับได้ให้ความรู้แล้วก็พูดถึงกิจกรรมในวันนี้ครับขอบผม
ก็เนื่องจาก ทาง ผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมข้าราชการพ่อค้าประชาชนทุกส่วน ได้แสดงออกซึ่งความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งวันพรุ่งนี้ คือวันที่ ยี่สิบแปด เป็นวัน คล้ายวันพระราชสมภพ ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทุกจังหวัด ในประเทศไทยพร้อมกัน จัดงานพิธี สืบดวงพระชะตาสวดนพเคราะห์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันพระราชสมภพ เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ของชาวไทย ให้ชาวโลกทั้งหลายได้รับทราบ และ ในการนี้ ทางวัฒนธรรมจังหวัดนครพนม พร้อมข้าราชการทุกส่วน ทายกทายิกา พ่อค้าประชาชนทั้งหลายก็มาร่วมกันณ บริเวณมณฑลพิธีวัดสว่างสุวรรณาราม ตำบลหนองแสงอำเภอเมืองนครพนมจังหวัดนครพนม เพื่อจะทำพิธีสวดนพเคราะห์ในวันนี้ ซึ่งก็เริ่มเวลาเก้า นาฬิกาเก้านาที จนถึงเวลาสิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลเป็นอันเสร็จพิธี ก็ขอเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับทราบและอนุโมทนาโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ กายวาจาจิตใจ
ครับ ท่านผู้ชมครับในขณะนี้ครับพิธ
ตอนีนี้ประธานในพิธีคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ก็จะเริ่มแล้วครับเป็นการ สืบชะตาเพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชครับซึ่ง ในครั้งนี้ครับได้มีการตกแต่งเครื่องสักการะบูชา ไว้สวยงามเลยทีเดียว ฝ่ายสงฆ์ก็มีพระเดชพระคุณท่านพระบวรปริยติกิจ รองเจ้าคณะจังหวัดนครพนมและเจ้าอาวาสวัดสว่างสนารามครับ ทางด้านฝ่ายฆราวาสก็ประกอบไปด้วยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ท่านอนุกูลตังคณานุกูลชัยพร้อมภริยาท่านมารยาตังคณานุกูลชัยและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆได้มาพร้อมกันที่บริเวณศาลาการประเรียนของวัดสว่างสุวรรณาราม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะ
ครับนี่คือพิธีเจริญพระพุทธมนต์ นพเคราะห์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุลราชกุมาร ที่พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมพร้อมใจกันจัดขึ้นด้วยความจงรักภักดี ที่วัดสว่างสุวรรณารามนะครับ และในวันนี้นะฮะที่เห็นลูกหลานเยาวชนมาในครั้งนี้ก็มาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีเทคโนโลยีและการจัดการ หรือว่าสารพัด ช่างเดิมนะที่นครพนมของเรานะฮะ โดยการนำของทางท่านผู้ในการ พิเชษฐ์หลังทรัพย์นะครับ ได้มาร่วมในพิธี ครั้งนี้ เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ ศาลาการเรียนที่วัดสว่างสุวรรณารามที่ว่ากว้างขวางวันนี้แคบไปถนัดด้วยความจงรักภักดีในสมเด็จพระบรมโอรสราชสยามกุลราชกุมารครับ นักเรียนจากโรงเรียนนครพนมวิทยาคม
กราบเรียน
โดยทางท่านผู้ในการอนันต์สุวรรณหงษ์นะครับ
ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมพระตาเฉลิมพระเกียรติ
ครับในขณะนี้ครับนายธนิศักดิ์อุนตา
เนื่องใน โอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกสิบเอ็ดพรรษา
วัฒนธรรมจังหวัดนครพนมได้กล่าวรายงานต่อทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมถึง
ยี่สิบแปดกรกฎาคม
โครงการความเป็นมา
สองพัน
ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อถวายแด่
ห้าร้อยห้าสิบหก ใน มีวัตถุประสงค์ดังนี้
สมเด็จพระบรมโอรสราชสยามกุลราชกุมารครับ
หนึ่ง เพื่อเป็นการเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ สาม เพื่อให้ประชาชนที่อยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อให้เกิดความสงบสุขร่มเย็นและมีสันติสุข สี่ เพื่อให้ชนในชาติได้ใช้หลักธรรมทางพุทธศาสนาเป็นเครื่องมือในการสร้างสติสมาธิและปัญญา แล้วนำมาประพฤติปฏิบัติเพื่อให้สังคมมีความ สามัคคีปองดอง ด้วยการทำกิจกรรมทางพุทธศาสนาร่วมกัน โดยมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมการเชื่อมโยงระหว่างสถาบันชาติศาสนาและและประชาชน ในการจัดงานครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระบวรปริยัติกิจ รองเจ้าคณะจังหวัดนครพนมและเจ้าวาดวัดสว่างสุวรรณาราม ที่อนุญาตให้ใช้สถานที่และให้คำปรึกษาในการดำเนินงานเพื่อเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ ตลอดจนได้รับความร่วมมือจาก หน่วยงานสถาบันการศึกษา ภาครัฐและภาคเอกชนเป็นอย่างดียิ่งซึ่งสมควรได้รับการขอบคุณณโอกาสนี้
ในนามของประสบนิกรชาวไทย ซึ่งมาร่วมชุมนุมอยู่ณที่นี้ ต่างมีความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ใต้ฝ่าละอองพระบาท ได้ทรงบำเพ็ญ พระราชกรณียกิจนานับประการ ยังความร่มเย็นเป็นสุขแก่ปวงชนชาวไทย เนื่องในโอกาสอันเป็นมหามงคล เฉลิมพระชนมายุ หกสิบเอ็ด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ข้าพระพุทธเจ้าทั้งปวงได้รับพระราชทานพระราชานุญาต ให้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และพิธีสืบดวงพระชะตา เฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลแด่ใต้ฝ่าละอองพระบาท ในสุภาวระดิถีอันเป็นปีมหามงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระราชพระราชวโรกาส น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออำนาจแห่งพระคุณคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมีแห่งองค์พระสยามเทวาธิราช พระบรมเดชานุภาพแห่งพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ และอานิสงส์แห่งพระราชกุศล ทรงบำเพ็ญอยู่เป็นนิจ ได้โปรดดลบันดาลให้ใต้ฝ่าละอองพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ ปราศจากโรคาพาธ และอุปัติวันตรายทั้งปวง ขอพระเกียรติคุณแผ่ไพศาลไปทั่วทิศานุทิศ สถิตเป็นมิ่งขวัญของประสบนิกรชาวไทยตราบจิรัตติกาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ยันโต โพ
ครับท่านผู้ว่าได้กล่าวถวายคำ
ธิยาโม เล สักยา
สดุดี เพื่อถวายพระพรชัยนะครับหลังจากนั้นนะ
โน
ก็
เอ
เสียงเจริญพระพุทธมนต์ตลอดถึงกองเกียรติยศครับก็ได้ดังขึ้น
วังท วังวิจ โย โห หิจยาสุจยมาปิเส เก พระพุทธานังอาคาปโตปโม ตติสุนาคา สุมังคล งสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโห จะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมวากินังมโนกัมมังปณิทิ ปทากินาปทากินานิ สาเต ปทากิเน
ครับหลังจากนั้นครับพระเดชพระคุณท่านพระบวรปริยติกิจครับก็ได้จุดเทียนชัยถวายพระพรซึ่ง ได้เตรียมไว้เป็นที่สวยงามอย่างยิ่งเลยนะครับ ครับและหลังจากนั้นครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านอนุกูลตังคณานุกูลชัยครับได้ จุดเทียนชัยเครื่องสักการะบูชาสืบชะตานพเคราะห์
ภะ คะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระบรม โอรสาธิราชสยามกุลราชกุมารครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมเมสัพพเทวานังสัพพะเคราะห์จะเทวานังสุริยันจะปมุจจทาพังลาหูเกตุจะมหาลาพัง นะโมเมโลเกโขสัพพเทวานังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สติภุมโมจะเทวานัง วุโธลาภังภวิสติสาวโรจะชีโวจะราหุจะสุโกจะเกตุจะมหาลาภัง สัพพทุกขังวินาศสันติสัพพพยังวินาศสันติสัพพโรคังวินาศสันติ วันทิตวาอาจาริยปาทังไมสการิยังสัพพินทยายังสัพพโทสังวินัสสันตุ เกเตปิตุมเหอนุรักขันตุ อาโรคเยนะสุเขนะจะปัจฉิมัสมิงวิรูปโค จะมหาราชาติสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุ อาโรคเยนะสุเขนะจะเขนะจะ อีสานัสมิงยักขาจะมหาราชาติสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจา สุปะพยัญชนะสัมปันนังปริปุญชันตุโอมนะโมพุทธรัตนัง อมรมาหิตอาทิอิสวนดำรงทรงอุสุภราชพาหนะจำนนทิพย์ บัลลังก์หงอีกธรรมรงค์มายุรยาอาสนะสุพรรณพิจิตรชวลิสถิตทิปสถานอภิบาลโลกบริรักษ์พิทักษ์ทั่วทิศาโดนเยี่ยมโยนจบเบื้องบันไตจากสิ่งสำนักทั่วสถานทิพวิมานแมนจบ
ครับด้วยความจงรักภักดีครับของบรรดาพี่น้องพระสงฆ์นิกรชาวนครพนมนะ นี่ก็มีบรรดาพี่น้องในเขตเทศบาลครับพร้อมใจกันมาออกโรงทานเพื่อบริการอาหาร สลับถวายพระภิกษุสงฆ์แล้วก็บริการพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ จุติมาโอรสาธิราช นอเนื้อชาติกษัตราประทานให้ เป็นมิ่งขวัญของคนชนชาวไทย ราชเทิดไว้ขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าจ่าเสเบกพร้อมพันธ์ กุลภาผู้ดำเนินรายการที่นี่ศรีโคตบูรณ์สทรเจ็ดนครพนมและพร้อมพันธ์ทีวีทางโซเชียลมีเดีย